วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา ดร.อาดุลย์ พรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ 7 เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ในการปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน 21 ท่าน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ 7 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างโอกาสและยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานให้สูงขึ้น และพร้อมที่จะรับการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา 1 ปี ตามองค์ประกอบ ตัวชี้วัด คะแนนการประเมิน และวิธีการประเมินที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ก่อนพิธีลงนาม มีการนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จจำนวน 2 เรื่อง เรื่องที่ 1 ผลงานที่ภาคภูมิใจ Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน นำเสนอโดย นางกุลธิดา จระเกิลกุลพงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 และเรื่องที่ 2 ผลการประเมินนโยบาย จุดเน้น และตัวชี้วัด ตามแผนปฏิบัติการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี 2567 นำเสนอโดย นางสาวสุนันทา ยี่สุน ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน และนางวัลภา นคราเรือง นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ในการนี้ นายชวลิต เพชรหวน ดร.นศิพัฒน์ โสภณธนินวิทย์ และนางสาวเกษริน ชูหมื่นไวย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิบัติงานในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ณ ห้องประชุมรายา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1